พรีเซนต์ดูดีขึ้น 10 เท่าด้วยสิ่งนี้ และหลายคนประสบปัญหาตรงที่ว่าเวลาพรีเซนต์เนี่ยจะทำยังไงให้ตัวเองดูดีใช่ไหมครับก็ขอเสนออุปกรณ์ตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือนี่ มันก็คือเลเซอร์ pointer นะครับหรือว่าคลิกเกอร์นั่นเอง มันเป็นทั้งเลเซอร์ pointer นะครับที่จะมีเลเซอร์ด้วย แล้วก็เป็นตัวคลิกเกอร์ที่จะทำให้หน้าจอเนี่ย เปลี่ยนไปหน้าถัดไปด้วยแบบนี้นะครับ ถามว่ามันมีข้อดียังไงบ้างคำตอบก็คือ เวลาที่เราพรีเซนต์งานนะครับ บางทีเราจำเป็นที่จะต้องเดินไปด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างพูดคุยกับผู้คนในห้อง แล้วการที่เราจะเปลี่ยนสไลด์เนี่ยเราจะต้องวิ่งกลับมากดสไลด์อีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะดูไม่สะดวกหรือไม่ smooth พอดังนั้น การที่จะใช้คลิกเกอร์ตัวนี้นะครับก็ทำให้คุณดูดีได้ แค่เปลี่ยนแค่นี้เอง วิธีการเลือกคลิกเกอร์นะครับที่ก๊อฟอยากจะแนะนำเลยก็คือ ให้เลือกแบบที่มีปุ่มน้อยๆนะครับ แบบนี้เนี่ยมีปุ่มไปข้างหน้าปุ่มย้อนกลับแล้วก็ตัวเลเซอร์แค่นี้เองนะครับ เลือกให้น้อยที่สุด รับรองว่าเราจะไม่สับสนแล้วก็ไม่น่าแตกตอนพรีเซนต์แน่นอน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดติดตามก๊อฟด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ